สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีนะครับหลังจากได้ทำคลิปเกี่ยวกับต้นเศรษฐีวินสันไปนั้นนะครับได้มีผู้สนใจเข้ามาดูนะครับเป็นจำนวนมากกว่าคลิปอื่นๆที่ได้ทำลงไปในช่องนะครับจึงได้รวบรวมข้อมูลนะครับแง่มุมหนึ่งนะครับก็คือความอาถรรพ์ของต้นเศรษฐีวินสันนะครับซึ่งเป็นความเชื่อในบางท้องที่นะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยนะครับ ด้วยเอกลักษณ์ของต้นเศรษฐีวินสันนี้นะครับเนื่องจากเป็นไม้ที่สามารถปลูกได้ในแสงลำไรจึงเป็นที่นิยมปลูกไว้ในตัวบ้านตัวอาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านที่พักอาศัยทาวน์เฮาส์คอนโดหรือแม้แต่สถานที่สำคัญสำคัญได้แก่วัดสถานที่ราชการนะครับหรือแม้กระทั่งศูนย์การค้าอาคารพาณิชย์ห้างสรรพสินค้าต่างๆก็นิยมนำต้นเศรษฐีวินสันมาปลูกเพื่อเสริมฮวงจุ้ยนะครับนอกจากผู้คนนะครับจะนิยมปลูกต้นเศรษฐีวินสันไว้เป็นไม้ประดับในอาคารแล้วยังมีผลต่อจิตใจนะครับในเรื่องของความเชื่อความเป็นสิริมงคลเพราะต้นเศรษฐีวินสันนั้นเป็นว่านมงคลเสริมโชคเสริมลาภเสริมพลังฮวงจุ้ยช่วยดึงดูดเรียกทรัพย์เข้ามาสู่อาคารที่พักอาศัยเมื่อเรานำต้นเศรษฐีวินสันนะครับมาปลูกไว้ประมาณหนึ่งปีนะครับหรือหากต้นไม้มงคลนี้อยู่ในช่วงของการเจริญเติบโตแล้วนะครับจะแตกหน่อนะครับออกมาบริเวณรากเหง้าของต้นเศรษฐีวินสันคล้ายกับกำลังมีการขยายทางธุรกิจของผู้ปลูกนะครับในช่วงนั้นทรัพย์สินต่างๆก็จะเจริญยิ่งขึ้นนะครับเมื่อธุรกิจของเรานะครับหรือว่าความเป็นอยู่ของเราดีขึ้นนะครับต้นเศรษฐีวินสันก็จะเจริญงอกงามออกดอกแต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เชื่อถึงความอาถรรพ์ของต้นเศรษฐีวินสันจนไม่กล้านำต้นเศรษฐีวินสันมาปลูกไว้ในบริเวณบ้านนะครับความเชื่ออาถรรพ์นั้นก็คือบางท้องที่ก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับต้นเศรษฐีวินสันในเรื่องของอาถรรพ์ก็คือจะไม่กล้าปลูกไว้ในบ้านเพราะเชื่อกันว่าถ้าปลูกไว้แล้วต้นไม้ชนิดนี้นะครับก็จะมีดวงวิญญาณเข้ามาสิงสู่เหมือนกับต้นตะเคียนหรือว่าต้นกล้วยตานีนะครับซึ่งมีนางตานีเข้ามาสิงอยู่นะครับและในทางพม่าจะเรียกต้นไม้ชนิดนี้ว่าต้นเมดอยีนะครับซึ่งมีความหมายถึงแม่มดหรือว่านางผีดิบนะครับจึงทำให้ไม่กล้าที่จะปลูกต้นเศรษฐีวินสันไว้ในบ้านนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับท่านที่อาจจะไม่กลัวไม่นึกกลัวนะครับเพราะคิดว่าต้นเศรษฐีวินสันจะต้องนำโชคลาภมาสู่คนที่ปลูกโดยเฉพาะในช่วงที่ออกดอกโดยต้นเศรษฐีวินสันนี้นะครับจะออกดอกเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะครับโดยจะออกดอกในช่วงเมษายนถึงพฤษภาคมแค่นั้นนะครับจะเป็นช่วงที่นักเสี่ยงโชคทั้งหลายรอคอย ซึ่งเราสามารถที่จะขอหวยจากต้นเศรษฐีวินสันได้ สำหรับความเชื่อเกี่ยวกับความอาถรรพ์ของต้นเศรษฐีวินสันนะครับ เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ